สวัสดีครับ <coughs> เส้นบางๆทางการเมืองเริ่มเรืองแสง เริ่มร้อนแรงให้เห็นเป็นกระแส เริ่มเป็นจริงตามคาดหวังอย่างแน่แท้ หลังเลือกตั้งคือเท็จแท้ที่แน่นอน เส้นบางๆทางการเมือง เรื่องวัยวุฒิ มันถึงคราวสิ้นสุดไม่ผัดผ่อน งานการเมืองต้องปรับแก้อย่าเร่งร้อน ควรทำเป็นขั้นตอนวางแนวทาง เส้นบางๆทางการเมืองเรื่องมุมมอง ของพี่น้องประชาไทยในมุมกว้าง ต้องเท่าทันทุกประเด็นและเป็นกลาง แม้การคิดการเลือกข้างการวางตัว เส้นบางๆทางการเมืองเรื่องระบบ หากใหม่เหมาเก่าจบแบบกบขั้ว วางเดิมพันด้วยผลงานแบบรัวๆ มองดีชั่วแบบเปิดใจให้เต็มๆ ภาพการเมือง8 ปีที่ไม่เปลี่ยน เป็นภาพเก่าที่วนเวียนอย่างข้นเข้ม เยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่ปรีเปรม กับการเมืองที่เป็นเกมบนโต๊ะกลม เส้นบางๆวันนี้เห็นได้ชัด การสวนทางปฏิบัติอันกดข่ม อิสระเสรีภาพไม่อาจล้ม ต้องคิดคมคิดแน่และแก้เป็น วลกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง แน่นอน วันเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการเลือกตั้ง เหลืออีกไม่ถึง 10 วัน เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่ จะเห็นว่าความร้อนในเรื่องการเมืองนั้นกำลัง เร่งไฟเต็มที่ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ต้องระดม สมองระดม ความสามารถแจกแจงให้ประชาชนทราบ ซึ่งความจริงเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่า เท่าที่ฟัง การให้ข้อมูลแต่ละแห่งนั้นจะพบว่า ผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการในด้านต่างๆ เริ่มออกมาให้ความรู้ ซึ่งฟังแล้วมีความรู้สึกว่า คนเก่ง ของประเทศเรานั้นก็มีอยู่ มากมายแทบทุกพรรคเลย ต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผล เราจึงสำคัญที่ว่า เราจะเลือกใคร ที่จะทำให้เสียงของเรานั้นเป็นเสียงหนึ่งที่ช่วยให้ประเทศชาติ มีความ เจริญรุ่งเรือง มอบชาตินี้ให้กับลูกหลานได้ต่อ